นะคะ ถั่วพูนะคะ ต้นถั่วพูนะคะ โหชื่องดงามเลยนะคะ นี่เลื้อยขึ้นไปถึงบนนี้นี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ถั่วพูนะคะ เนี่ยต้นถั่วพูทั้งนั้นเลยนะ นี่ตรงนู้นด้วย เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมดอกมันน่ะ มันจะออกฝักแล้วนะ นี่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 สวยไหมล่ะ นี่ อ้าวมันดอกสีม่วงนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ดอกถั่วพูค่ะ โห ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยปลูกเลยเนี่ย พอเรามาลองมาปลูกกินเองเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าต้นไม้ต่างๆนะคะ มันโตกันแบบไหน มันต้นแบบไหน ออกดอกแบบไหน สีอะไรนะคะ ก็สนุกดีนะคะ แล้วมันก็เป็นต้นไม้ เป็นผักที่